สวัสดีครับ ผม Blue Tiger วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการนะครับทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญมาก ซึ่งการทำบุญนะครับก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เราก็เข้าสู่ช่วงเรื่องน่ารู้กับ Blue Tiger ซึ่งเรื่องน่ารู้ในวันนี้นะครับก็คือ จริงหรือที่ทำบุญหลังจากการนั่งสมาธิแล้วจะได้บุญมาก เดี๋ยวเราจะมาฟังคำตอบในช่วงท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆพร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ 1. วัตถุบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์ก็คือ วัตถุนั้นเป็นวัตถุที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ไม่ได้ไปปล้น ไม่ได้ไปแย่งชิงใครมา หรือที่เรียกกันว่า หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเรา 2. ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์คือ เรานั้นเป็นผู้ให้ เรานั้นมีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนา จิตใจของเรานั้นบริสุทธิ์ และเรานั้นก็เต็มใจให้ทานนั้นถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ หรือให้ของแก่บุคคลอื่น เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์ ทานที่เราให้นั้นก็จะมีผลมากตามไปด้วย 3. ผู้รับบริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์คือ เนื้อนาบุญที่มารับของจากเรา หรือบุคคลที่เราได้ให้ของ เช่น พระภิกษุสงฆ์ สามเณร หรือผู้มีศีลต่างๆ พระภิกษุสามเณร หรือผู้มีศีลนั้นเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศแก่เรา เมื่อเราให้ทานแก่ท่าน หรือถวายของแก่ท่าน เราก็จะได้บุญมากตามไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านได้อุปมาเอาไว้ว่า การทำบุญก็เหมือนการปลูกพืชผักหรือการทำนา เมื่อเรานั้นได้หว่านพืชหรือเมล็ดพันธุ์ลงในนาที่ดี ผลที่ได้ก็ย่อมดีตามไปด้วยนั่นเอง ครับ ส่วนเรื่องน่ารู้นะครับที่ผมได้บอกเอาไว้ในช่วงต้นคลิปนะครับว่า จริงหรือที่สั่งสมบุญหลังจากนั่งสมาธินั้นจะได้บุญมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความจริงเลยทีเดียว เพราะว่าหลังจากที่เรานั่งสมาธิเสร็จแล้ว จิตใจเราจะผ่องใส จิตใจเรานั้นจะบริสุทธิ์ เมื่อทำบุญเราก็จะได้บุญมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปพ่วงกับข้อ 2 ที่บอกเอาไว้ว่า บุคคลบริสุทธิ์นั่นเอง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเหตุที่ทำให้สั่งสมบุญแล้วได้บุญมาก ถ้าทุกท่านชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปอีกนะครับ ถ้าผมมีเรื่องราวดีๆ ก็จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ